ครึ่งปีแรกผมคิดว่า เหนือเหนือความคาดหมายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง analyst หลายๆที่เนี่ย
ครับผม
ครับผมว่าพอเห็นงบผลประกอบการครึ่งปีแรกของผมไปเนี่ย ที่เคยวิเคราะห์เอาไว้นั่นก็คือมันตรงกันข้ามนะครับกับความที่เป็นจริงคือเราก็ทำกำไรได้เยอะนะครับ
ครับผม
อันนี้นะครับ เพราะว่าเพราะต้องต้องก็คือต้องยอมรับว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ไอ้การเบิกจ่ายของโควิดเนี่ยมันเขาก็ลดอัตราลงมั่งเพิ่มเงื่อนไขตรงนู้นตรงนี้มั่งนะครับ
ครับผม
แต่ว่ากลายเป็นว่าเราทางโรงพยาบาลราชธานีเราก็สามารถทำกำไรได้อย่างโดดเด่นนะครับ
อืม
เพราะว่าคือในเมื่อโรงพยาบาลรัฐบาลเขาคือเขาก็ทำตามนโยบายนะครับเขากลายเป็นว่าเขาเป็นโอกาสของเราที่เรา
ครับผม
สามารถให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่ เขาไม่คือเขาไม่ต้องการเป็น โอ พี ดี case นะครับเขาก็ เขาต้องการมาให้เราดูแลรักษาเป็นแบบ Home I หรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถให้การดูแลได้ดีนะครับ
ครับผมอะไรเป็น Key Success ทำให้แบบว่ากำไรนี่แบบว่าเหนือความคาดหมายคุณหมออย่างนี้นะฮะ
ก็คือหนึ่งความสามารถในการปรับตัวผมว่าทีมงานของผมให้ความปรับตัวค่อนข้างเร็ว ตามระเบียบกฎกติกาที่เปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วเราก็ปรับตัวได้เร็วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าผมโดดเด่นที่สุดก็คือการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับผม อืม
เราใช้คนเนี่ยให้มันเป็น มัลติจ็อบ
ครับผม
นะครับแล้วก็พูดง่ายคนหนึ่งก็ทำต้องทำได้หลายหน้าที่แล้วก็ในช่วงที่ เรากำลัง คนไข้กำลังเยอะเนี่ยการรีคูดคนมันก็ไม่ทันการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คนหนึ่งก็ต้องให้มันทำทำได้หลายหน้าที่หรือซึ่งก็มันก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้ระบบ
ครับ อืม
ไอ ที เข้ามาช่วยในการติดตามดูแลผู้ป่วยที่อย่างที่ว่ารับพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะเราก็มีระบบ
ครับ
ไอ ที ที่ดูแลได้ดีคนไข้ก็นิยมชมชอบก็มาสมัครให้ เราดูแลเป็นหมื่นๆคนนะฮะคนไข้ที่รักษาตัวอยู่บ้านเพราะฉะนั้นก็คือความสามารถในการปรับตัวการควบคุมค่าใช้จ่ายการให้พนักงานทำงานได้หลายหน้าที่รวมทั้งใช้ระบบ
ครับผม
ไอ ที เข้ามาช่วยนะครับก็ทำให้ทำเราก็กำไรมาโดดเด่นขึ้น
ครับผม
อย่างที่บอกนะครับว่าเราในฐานะผู้บริหารเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นด้วยนะครับอะไรที่ทำให้ผู้ถือหุ้นได้รับผลตอบแทนที่ดีเราก็คงต้องพยายามวางเป้าหมายไว้นะครับซึ่งผมก็ เป็นพวกชอบวางเป้าหมายที่ท้าทายแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ก็ต้องพยายาม สับเขาบอกเขาก็บอกว่าต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงก็ต้องใช้ความพยายามให้ไปให้ได้
อืม
ผมคิดว่ามันคง drop กันทุกโรงพยาบาล
ครับผม
แต่ก็แต่สำหรับใจผมเนี่ย RJH ก็คง drop ไม่เยอะ นะครับเพราะว่าเราก็พยายามเสริม
อืม
<coughs> ฐานลูกค้าเข้ามานะครับตอนนี้เราน่าจะมีฐานลูกค้าข้าราชการเข้ามาซึ่งทางกรมบัญชีกลางกำลังจะเซ็นกับเราเนี่ยก็ถือว่าจะมีลูกค้าเงินสดเข้ามาเป็นฐานประมาณ
ครับผม
แปดหมื่น ถึงแสนคนนะครับ
อืม
รวมทั้งขณะนี้ก็คือคนไข้ปกติของเราก็เริ่มฟื้นคืนกลับมา
ครับผม
นะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขณะนี้เราขยายห้องผ่าตัดเพิ่มอีกสามห้อง
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็เพิ่มวอร์ดขึ้นไปอีกหนึ่งวอร์ด
ครับผม
นะครับอีกสักสิบแปดเตียงนะเพราะว่า คือเราดูคือเรามอนิเตอร์ตัวเลขอยู่ทุกวัน
อืม
นะครับแล้วก็เราก็เริ่มทำอะไรที่มันใหม่ๆเช่น การผ่าตัดลดอ้วน นะครับอ่าทำได้ครับทำได้ก็เดือนหนึ่งก็ผ่าไป
อ๋อเหรอครับ?
สิบห้าถึงสิบหก รายต่อเดือนอ่ะ
โอ
มันก็
้
แล้วก็สิทธิประกันสังคมเขาก็เราก็สามารถเอาไปเบิกได้
โอ
นะครั้บมันก็เป็นการช่วยเพิ่มรายได้เข้ามานะครับแล้วคนไข้อุบัติเหตุขณะนี้เราก็มีวันละ สิบห้าถึงสิบหก รายก็เริ่มฟื้นคืนกลับมานะครับ
ครับผม
แมมโมแกรมพวก เอ็ม อาร์ ไอ ในละแวกนี้ก็ไม่มีนะพวกนี้ก็เราก็ไปสร้างฐานลูกค้า ให้เขาส่งคนไข้มาทำกับเราเขาไม่ต้องลงทุนนะครับแต่เราก็คิดราคาที่ไม่แพงอยู่กันได้นะครับก็มันผมคิดว่าไอ้
ครับผม
drop มันก็คง drop ไม่เยอะเพราะว่าเราก็ดูมอนิเตอร์ของเราอยู่ นะครับอันนี้ทั้งอุบัติเหตุทั้งคนไข้ข้าราชการที่ก็จะเข้ามาเสริม เป็นฐานในการหารายได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่ผมคิดว่าก็ ก็ให้การดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ต้องฉายแสงนะครับ เพราะว่าคือ คือฐานนี้ก็คือทางรัฐบาลโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาก็มีนโยบาย ว่าคนเป็นมะเร็งก็ไม่จำเป็นต้องไปฉายแสงที่โรงพยาบาลรัฐบาล ไปฉายแสงโรงพยาบาลเอกชนที่พร้อมคนไข้ก็ไม่ต้องเสียเงินทางสำนักงานเราก็โรงพยาบาลเอกชนนั้นก็สามารถไปสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือเบิกจากสำนักงานประกันสังคมได้แต่ถ้าใครประสงค์จ่ายเงินสดก็อันนี้ก็เรื่องส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เห็นว่าหนึ่งก็เป็นโอกาสที่เราจะเพิ่มรายได้ เพราะว่าพื้นที่ของอยุธยาของภาคกลางตอนล่างไม่ว่าเป็นอยุธยาสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีลพบุรีขนาดนี้เนี่ย
ครับผม
โรงพยาบาลที่ให้บริการฉายแสงได้มีอยู่ที่เดียวคือศูนย์มะเร็งลพบุรี
ครับผม
นะครับซึ่ง <coughs> มันก็ค่อนข้างที่จะ โอเวอร์โหลด คนไข้เนื่องจากว่าคนไข้มะเร็งเราเยอะในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าก็เป็นโอกาสของเราที่เราจะลงทุนในการเปิดโรง
อืม
โรงพยาบาล เฉพาะทางฉายแสงมะเร็ง
ครับผม
นะครับเพื่อหนึ่งก็อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนที่ไม่ต้องรอคิวนานแล้วก็ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงลพบุรี
ครับผม
นะครับอันนี้เราก็คิดว่าเราน่าจะเปิดให้บริการได้ในหนึ่งเมษายนปีหน้านะครับนะครับ
อืม
แล้วก็ซึ่งถือว่าก็เป็นน่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับทาง โรงพยาบาลราชธานีซึ่งน่าจะคิดว่า ก็เราก็ทำไอ้ผลตอบแทนอะไรมาก็คิดว่าน่าจะคืนทุนได้ภายในหกเดือน ก็คือของหนองแคตอนนี้เรื่องฐานรากเราก็ทำเสร็จแล้วนะซึ่งก็เป็นไปตามตารางที่เราวางไว้ก็คาดว่าปีนี้ปีหกห้า หกหกก็ต้นปีหกเจ็ดนั้นที่หนองแคเราน่าจะเปิดได้
ครับผม
นะครับเพราะว่า เงินลงทุนเนื่องจากว่าที่หนองแคเราดูแล้วก็คือที่ดินก็ไม่แพง แล้วก็ไม่มีคู่แข่ง
อืม
แล้วก็ทำเลก็มีนิคม ทั้งนิคม ดับเบิลยู เอช เอ กับนิคมของทางรัฐคือนิคม ชาวบ้านก็เรียกว่านิคมหินกองนะฮะแต่ว่าทางศัพท์เทคนิคจริงศัพท์ทางราชการเขาเรียกนิคมสระบุรีนะ
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนก็ทั้งในนิคมทั้งนอกนิคมที่มีโรงงานอยู่เยอะแยะก็น่าจะประมาณสักแสนห้า เทศบาลในเขตชุมชนก็มีอีกสักเจ็ดแปดหมื่นคนก็ถือว่าเป็นฐานชุมชนซึ่ง น่าจะทำ กำไรได้ภายในสามปีก็เริ่มน่าจะมีกำไรนะครับของหนองแคต้นปีหกเจ็ดเราคาดว่าเราน่าจะเปิดได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนของบ่อวิน เราก็กำลังจะยื่น อี ไอ เอ แต่คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน
อืม ครับผม
เพราะจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดพิเศษ คือเขา คือปกติ อี ไอ เอ เนี่ยเราต้องส่งไปที่ส่วนกลาง
ครับผม
คือสำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม แต่จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดพิเศษที่เขาให้อำนาจจังหวัดพิจารณาได้เองแต่ส่งผลไปให้เขารับทราบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ไม่น่าจะนานนะครับตอนนี้คือกำลังเขากำลังจะยื่น
อืม ครับผม
อี ไอ เอ ผมก็ต้อง ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะที่ถือหุ้น RJH ไว้ที่ให้ความไว้วางใจนะครับแล้วผมก็คิดว่าผลประกอบการในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่า เราก็มีผลประกอบการที่ดีนะครับ แล้วก็อัตรา อัตราทางส่วนทางการเงินผมว่าเราเป็นบริษัทที่มีความมั่นคง ให้ผลเงินปันผลเราก็ว่าเราก็ให้ผลตอบแทนที่ คิดว่า ไม่น้อยหน้าบริษัทอื่นอาจจะสูงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็เจริญเติบโตไปด้วยทิศทางที่เราคิดว่าความเสี่ยงน้อย น่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับ แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามนั่นคือขณะนี้ก็คือก็อยากเชิญชวนนะครับ ว่าคือผมก็คิดว่าของเราเนี่ยราคาหุ้นของเราก็คือถ้าเทียบกับบริษัทในตลาดโรงพยาบาลอื่นที่ผมคิดว่า พี อี ของเราก็ยังต่ำอยู่
อืม
ก็ขอเชิญชวนกันแล้วกันนะครับถ้าท่านให้ความเชื่อมั่นก็ เราก็คิดว่าเราก็ทำงานเต็มที่นะครับให้ ท่านได้รับ ผลตอบแทนที่เราก็คิดว่าท่านน่าจะคุ้มค่านะครับ